สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับสหายอินทรชิตนะครับวันนี้เรามีเจ้าแผ่นเพจเลเวล3นะครับมาทำการทดลองนะครับกับลูกกระสุนปืน 5.56 นะครับหรือปืนตระกูลปืน M16 นั่นเองนะครับก็ มีคนหลายคนไล่ถามมาว่านะครับไอ้แผ่นป้องกันกระสุนเนี่ย เมื่อมันหมดอายุแล้วเนี่ยมันสามารถป้องกันกระสุนได้อยู่หรือไม่นะครับซึ่งแผ่นตัวนี้นะครับ มันหมดอายุมาแล้ว5ปีนะครับหมดอายุมาแล้ว5ปีนะครับตัวเนี้ย ถ้าเกิดใครดูคลิปผมก่อนๆเนี่ยผมเลยเอาแผ่นตัวนี้เลยแผ่นเดิมตัวนี้ไปทดลองกับลูกกระสุนทังสเตนแล้วก็ลูกกระสุน M8R5 หรือแม้กระทั่งกับ193หรือจะเป็น 7.62 นะก็ไม่สามารถทะลุได้นะครับทะลุได้ก็คือมีชนิดเดียวก็คือลูกกระสุนทังสเตนนะครับก็จะมีรอยยิงอยู่แล้วเยอะแยะมากมายนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ6นัดเลยแต่มีเพียงแค่3นัดที่ทะลุก็คือ1 2 3นะครับดูนะครับมีแค่ทะลุแค่3นัดนะครับซึ่งไอ้รูทะลุเนี่ยเป็นกระสุนของทังสเตนนะครับยิงเมื่อ4ปีที่แล้วนะยิงเมื่อ4ปีที่แล้วแล้วก็เก็บเอาไว้แล้วเนี่ยมันหมดอายุมาเข้าปีที่5แล้วนะกำลังจะเข้าปีที่5นะครับก็จะมาดูว่าแผ่นเพจที่ อายุหมดอายุมาแล้วเกือบ5ปีเนี่ยมันจะสามารถป้องกันกระสุนได้อยู่หรือเปล่ามันยังคงรักษาประสิทธิภาพในการป้องกันได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาติดตามเลยครับจะยิงด้วยกระสุน M193 ในระยะ 25 เมตรนะครับ รูด้านหลังที่ทะลุเนี่ยจะมีเพียง3นัดนะครับเรา mark ไว้แล้วเราจะมาดูกันว่าถ้าเรายิงแล้วมันมีรูเพิ่มมาเนี่ยก็แปลว่าทะลุ โอเคครับยิง เราจะใช้กระสุน M193 ยิงในปืน M4 นะครับ M4 คาร์บายนะครับในระยะ 25 หลา ใส่นะครับตรงแผ่นเลย ยิงพร้อม
ยิงครับ
พร้อมแล้วเริ่มยิง ครับ เคลียร์ปืน
เจอ
ไปตรวจเป้าครับ เนื่องจากแผ่นเราเนี่ยไม่ได้ตั้งไม่ได้ยึดไว้แน่นนะครับมันก็ยิงแล้วก็เกิดการ reflect effect ก็คือทำให้มัน สะท้อนกลับมา เรามาดูรอย ข้างหน้ากันนะครับก็จะเพิ่มมาจากเมื่อกี้มี1 2 3 4 5 6 7มันก็จะเพิ่มมา1นัดนะครับจากที่เรามี3นัดอ่ะ แล้วเรามาดูรอยที่เรา mark กันไว้นะครับจะมี3รู1 2 3แล้วเราหารูอื่นดีว่ามีรูเพิ่มมาหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ไม่มีรูออกทางคือเข้าทางด้านนี้นะครับออกทางด้านนี้จะมีรูเก่าเพียงแค่ที่ใช้กระสุนทังสเตนอยู่3รูส่วนรูที่4เนี่ยไม่ปรากฏขึ้นนะครับมีทางเข้าแต่ไม่มีทางออกนั่นซึ่งทำให้เห็นว่า แผ่นเพจนะครับไม่ว่ามันจะหมดอายุแล้วเนี่ย มันก็สามารถป้องกันได้ครับที่ผมเอามาทดลองเนี่ยเนื่องจาก ผมเคยรับราชการเป็นทหารพรานนะครับอยู่ในจังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็ได้รับแผ่นเพจมาใช้ครับก็ลองเปิดอ่านดูกันเฮ้ยมันหมดอายุมาปีนึงแล้วหรือว่าเกือบหมดอายุแล้วเพื่อนๆก็จะคุยกันว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงเอาแผ่นหมดอายุแล้วเนี่ยมาให้เราใช้ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้างั้นเราก็ทำการทดลองดู ในยุคนั้นผมก็เลยทำการทดลองยิงดูแล้วมาซึ่งว่ามันหมดแผ่นนั้นมันหมดอายุประมาณ1ปีเนี่ยมันทดลองแล้วมันก็ไม่ทะลุนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลงสื่อโซเชียลซึ่งวันนี้เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีครับผมก็เลยมาทดลองให้พี่น้องได้ดูกันนะครับว่าแผ่นเพจเนี่ย เมื่อมันหมดอายุนะครับ อย่างกรณีผมเคยได้ไปศึกษากับทางผู้ผลิตนะเขาบอกว่า แผ่นพวกนี้มันไม่เหมือนกับขนมปังนะครับที่แบบว่านับเวลา 5 วันแล้วหมดอายุพอถึงวันที่6เนี่ยมันจะเริ่มขึ้นราใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ครับมันนับเวลาสมมติแผ่นหนึ่งเนี่ยอยู่ได้10 ปีเนี่ยพอเข้าปีที่10เนี่ย หรือปีที่11 12เนี่ยมันไม่ใช่เสื่อมทันทีนะครับมันจะค่อยๆเสื่อม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่การเก็บชื้นไม่ได้เปียกไม่อะไรมันก็จะยืดอายุการที่มันจะเสื่อมคุณภาพออกไปได้อีก ซึ่งแผ่นตัวนี้ทำให้พี่น้องได้เห็นกันแล้วนะครับ มันหมดอายุมาแล้ว 5 ปีเต็มๆ5 ปีเต็มๆเลยครับปีนี้เข้าปีที่ 5 แต่ก็ยังสามารถป้องกันกระสุน M16 ได้อยู่นะครับ ก็ทำให้พี่น้อง เกิดความมั่นใจนะครับ เชื่อใจในแผ่นเพจที่ทางการเนี่ยให้เราได้ไปใช้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์แล้วก็เป็นแง่คิดดีๆ ให้กับพี่น้องได้คิดกันนะครับ ว่าเลือกแผ่นไว้นะครับ มีไว้มันไม่ได้หนักหนาฝ่าแรงนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ย นั่นแหละชีวิตคุณก็จะจบ แต่ถ้าคุณใส่ไว้ก็มีโอกาสที่จะกลับไปพบ ครอบครัวไปหาคนที่คุณรัก ยังไงก็ด้วยรักและห่วงใยครับ ผมสายอิชิต สวัสดีครับ